ลูกชายลูกชายเอ๊ะ เอ๊ะ ต้องร้องเพลงกล่อมอะไรดีเนี่ย นอนสิล่ะรับตาแม่อีกม <laughs> เพราะเกินเหรอ อืมอืม แมวม่อนครับ อืมอารมณ์ดี อืมดูหางดูหาง เอ๊ะ เด็กน้อย ลูกชายตัวเล็ก โอ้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 เดี๋ยวตกหรอก ครับครับ อืม ไหนดูพุงหน่อยสิ <laughs> จับพุงหน่อยได้ไหมอะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเจ็ด ขาโอโม่เลยลูก อืม